บสวัสดียามเช้านะครับผมนี่ฮะนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับผม อ้วนภูพิงเราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างที่นักท่องเที่ยวครับจะมาป้อนกล้วยอ้อยให้กับ น้องช้างครับพี่ฮักช้างของเรานะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ อิ่มแน่นอนนะครับ อันนี้อิ่มไหมเนี่ยฮะ โอ้โห <laughs> งูเขียวออกแล้วนะครับผม โอ้โหบอลสูงบอล กินอิ่มกินอิ่มนะครับผมดู โอเค นะครับเรียงแถวกันกินกล้วยกินอ้อยกันนะครับ โอ้โห เด็กอ้วนเราอยู่ กุศลนะครับดูภูพิงเราอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยลูกฮะ โอ้โหอยู่ด้านบนนะครับ พิงอยู่ด้านบน นี่
Yeah.
โอ้โห
Es que lo que quiere pequeñito es que lo chupe adelante.
โอเค yeah อืม
Elephant, you can hug you, kiss you.
บอลสูงจุงมัน
Yes.
อ่าเด็กอ้วนเรานะครับถ่ายรูปกำลังเที่ยวเสร็จแล้วอ่ะกอดพิงกอดดิกอดดิกอด พิงอันนี้ kissing kissing ถอยจุ๊บ <laughs> ดึงเอา dancing ดึงดึงดึงโอ้ dancing ลงบอลสูง บอลลง thank you เสียง <laughs> หนึ่งอ่ะยกสูง เอิก ขอกินเก่งนะ โอเค you photo โอ้ยฮะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ยาทานเลย โอ้ อ่ะลง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โหบอลสูงตีหัวบอลสูง โอ้โห kissing kissing เต้เต้ เต้เต้
Okay, now the next station.
อ่าบอล
Take a bath with elephant.
ลงเฮ้มา
Go to the river. Take a bath.
บอลสูงตก สูง ตก <laughs> กลัวหมดเลยนะครับบอลสูงถอยถอยถอย <laughs> bye bye ถุง bye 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 จ้าเสียง thank you thank you <laughs> bye bye สูงๆ bye bye นะ bye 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 bye.
Bye bye.